ลูกสามขวบใช้ยาสีฟันเด็กฟลูออไรด์เท่าไหร่ค่ะแม่จำง่ายๆเลยค่ะ ตั้งแต่ฟันซี่แรกนะคะ จนถึงลูกอายุ หก ปี ถ้าลูกฟันปกติดีนะคะ ฟันไม่ผุฟันไม่ดำฟันไม่แมง เลือกยาสีฟันเด็กนะคะฟลูออไรด์เริ่มต้นอยู่ที่ พัน ppm ก็เพียงพอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฟันของเรานะคะเนาะฟันผุฟันดำฟันเป็นรูฟันแมงอย่างหลังพาลูกไปตรวจกับคุณหมอฟันเด็กก่อนนะคะ คุณหมอฟันอาจจะพิจารณาแนะนำให้เลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กนะคะขนาดความเข้มข้นของฟลูออไรด์สูงขึ้นเป็น พันห้าร้อย ppm แปรงฟันให้กับลูกดังนั้นจะเลือกฟลูออไรด์เท่าไหร่ต้องดูว่าฟันปกติหรือว่าฟันผุเนาะและปริมาณยาสีฟันเด็กนะคะที่ใช้ในการแปรงฟันก็สำคัญไม่แพ้กัน ถ้าลูกของคุณแม่นะคะ อายุ สาม ปีไปแล้วนะคะ บีบปริมาณยาสีฟันนะคะเนาะเท่าความกว้างของหน้าตัดแปรงนะคะ หรือว่าเท่าปริมาณเท่ากับเมล็ดข้าวโพดนะคะ แล้วก็ดูแลแปรงฟันให้ลูกอย่างดีแปรงฟันถูกวิธีนะคะ ในตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอน ก็จะช่วยทำให้ฟันลูกแข็งแรงลดโอกาสการเกิดฟันผุลูกได้ จะเลือกใช้เป็นยาสีฟันเด็กคินดี้นะคะ แล้วก็แปรงสีฟันเด็กคินดี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะพิกัดจิ้มได้เลยค่ะตะกร้าด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้ของแม่โบค่ะ